สวัสดี
ใช่ไหมครับปลูกอ้อยเรานี่บ่เห็นเลย
บอตะกี้เขาปลูกอ้อยบ่ทาน
ก็มาถึงประมาณกี่โมงนะ
ก็เดินทอด
สองทุ่ม
หลายบาท
2 ทุ่มกว่า
สองทุ่มครึ่งบอกประมาณเนาะ
อ่าฮะ
กลับมาประมาณสองทุ่มครึ่งกลับมาจากโรงพยาบาล โดยประมาณเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ดีจ้า ไปแล้ว เสียทานไปแล้ว
เดี๋ยวท่านไปแล้ว
เหลือแต่พวกเรานี่แหละ
มาถึงประมาณ2 ทุ่ม
มาถึงบ้านที่นี่ประมาณสองทุ่มกว่า
อ่าฮะตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย เขาให้ทำอะไรบ้างยังไงอะตอนที่ขึ้นรถ ลงรถกู้ภัยไปแล้ว
และตอนที่ถ้าภูถ่ายพี่ขึ้นรถไปใช่ไหม
อ่า
พี่ควบคุมตัวเองในการเดินขึ้นรถได้อยู่
อ่า
น้องเขาก็บอกว่านอนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วเป็นเตียงคนป่วยแล้วก็นอนตรงนั้นแหละ
ครับก็คือจุดที่
นอนไป
FC ถามว่า
แต่ไม่มีเครื่องไม่มีอะไรช่วยเพราะว่าน้องเขาถามว่าแพ้ยาอะไรมาไหมไม่แพ้
ครับ
แล้วก็เวียนหัวขนาดไหน
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเวียนหัวในระดับควบคุม เครื่องจักรเครื่องยนต์ไม่ได้หรือไม่ก็ยกอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ยกอะไรเดินไม่ได้ แต่ว่าได้สติอยู่
ครับ
แต่เขาก็ถามต่างๆนั่นแหละสอบประวัติว่าอย่างโน้นอย่างนี้ไหม ก็ไม่มีอะไรที่เขาต้องตกใจและน่าเป็นห่วงเขาก็ปล่อยให้นอนอย่างเดียว
ไปถึงคือแบบ ไปตรวจ
ไปถึงไปห้องฉุกเฉิน
ไปตรวจ
ไปตรวจความดันไปทำบัตร ความดันปกติ
ความดันปกติ
ก็ทำบัตรเข้าห้องฉุกเฉิน
ครับ
พยาบาลก็ไปเบิกยาแก้เวียนหัวมาฉีดให้
ตรวจเสร็จแล้วก็หมอก็บอกว่าเออพักผ่อนน้อย
เพิ่นถามว่านอนบ้างไหม
อ่า
ก็เลยบอกว่านอนอยู่ วันหนึ่งของพี่น่ะนอนมากสุด4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเอง
4-5 ชั่วโมงอย่างมากวันหนึ่ง
ทำไมนอนน้อยจังขนาดผม
ก็เยอะอยู่นะเนาะแม่
ปกติก็ต้องนอน8
4-5 ชั่วโมง
ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงสำหรับเราพวกเรายูทูบเบอร์นี่ก็โอเคอยู่นะคิดว่า
ไม่
ต้องมากกว่านะ
ต้อง 8 ชั่วโมง
สมมติเที่ยงคืนตื่นตี 4ตี 1ตี 5อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ มันต้องนอนอย่างน้อยก็8 ชั่วโมง
เที่ยงคืนตี 1ตี 4 5 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ตี 3ตี 4
ก็เห็นเมื่อเช้า
ประมาณนี้
ช่วงไม่สบายอย่างน้อยๆก็ต้อง6
นี่นะ
ชั่วโมงแหละ
อืม
ถ้าเด็กนี่ต้อง8 ชั่วโมงเต็ม
อืม
อืม
ก็เห็นเมื่อเช้านี้พี่นุนายังไม่ลุกออกจาก
ที่นอน
ที่นอนนะครับเนี่ย เป็น
ตื่นสายเลยเนาะ ก็ยังคิดยังดูตัวเองอยู่ว่าลุกขึ้นมาแล้วจะเวียนหัวไหมมีอาการไหม
อืม
ก็ลองไปก้มๆเงยๆทำโน่นทำนี่ดูปรากฏว่าไม่เวียนหัว
ครับผม
แล้วพอเช้าเช้าสายๆมาไม่ดาก็ เอาไข่ต้มกับข้าวเหนียวมาให้
ครับผม
ก็กินข้าวกินยา
ครับ
นอนต่อ นั่นแหละ ที่ไม่ได้ลงมา
ครับ
ตอน9 โมงแม่มาแม่ก็ไปจอดไกลๆกลัวรบกวน
เออ
รู้ว่าหนูนานอนแน่
ค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
ผมเมื่อเช้าแสดงว่าพี่หนูนาได้ยินเสียงผมไปเปิดอันนี้ได้ยินเนาะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงเปิดร้านแล้วก็เปิด
อืม
ทำ
แต่หนูนาไม่ได้ยินเสียงรถแม่
ก่อไฟ ไม่ได้ยินเสียงรถแม่
เพราะแม่ไปจอดอยู่โน่น
ค่ะ
คงจะไม่รบกวนนะมั้งใช่ไหม
ขอบคุณคุณแม่มากเลยดูแลข้าวปลาอาหารทุกวันเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เอาข้าวสารอาหารแห้งมา อีกแล้วข้าวทั้งข้าวสุกข้าวดิบมา
<laughs> <chuckles>
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่า
ก็เป็นคิดว่าเป็นอาการครั้งแรกที่เคยเป็นเนาะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเนาะ
อืม
อาจจะเป็นภาวะ ที่เขาบอกนะ ว่าเรานอนน้อยพักผ่อนน้อยแล้วก็เครียดอาการเครียดด้วย
พี่หนูนาก็เครียดเรื่องกินใบ
ใคร
อะไรอ่ะใบชูรส
อืม
กลัวมากเลยกลัวใบไซยาไนด์เชื้อไซยาไนด์
เออ เออ ก็เรามองวิกฤตให้วิกฤตกับความตลกนะความตลกเฉยๆไม่ได้คิดว่า
อืม แต่แม่ก็เหมือนกับอยากจะให้ความรู้นะว่าใบนี้มันมีไซยาไนด์นะ
เป็นจริง
อ๋อ
เออ
แล้วก็
พี่หนูนาวิตกนะแม่เพียรเออ
แล้วก็ ใบมันสำปะหลังก็จะมีไซยาไนด์นะ
คิดอยู่พี่หนูนาต้องวิตกแน่
ถ้ากินนี่เราต้องทำให้มันสุกๆแล้วค่อยกินนะ
เมื่อวานต้มไม่ถึงนาทีเนาะไป้เปิดไปดูใน
โอ ย อืม อืม
YouTube เนาะเขาบอกว่าต้องต้มให้1
อืม
นาที
อืม
โดน ผัดต้มอะไรเงี้ย1 นาที
อืม อาจจะมีส่วน
หรือว่าเราเป็นคนที่กินเยอะกว่าเพื่อนเพื่อนก็กินเลยทำให้เป็นอะไรเงี้ย อันนี้คิดแบบขำๆ
แต่เมื่อคืนนี้หลังจากแม่เพียรเห็นหนูนาเป็นแล้วแม่เพียรก็รู้สึกว่าแน่นๆท้องนะ
ๆอ๋อ
ก็ลุกขึ้นมาแล้วเอาใบฝรั่งมาต้มกินกับน้องเติ้ลน้องเติ้ลก็บอกว่า แต่น้องเติ้ลนะ ไม่ได้กินกับเราแต่เพื่อนก็เจ็บท้องเหมือนกันก็เลยพากันกินต้มใบฝรั่งนะ แก้ปวดท้องแก้ท้องอืด
พอเห็นพี่หนูนาเป็นแล้วก็วิตกกังวลนะว่าต้อง
เออนั่นแหละย่าน่าจะวิตกกังวลแล้วก็ เอาในหม้อกระติกน้ำร้อนเรานอกจากใบฝรั่งแล้วก็จะมีหางตะไคร้กับอันหางข่าเนาะเอาโยนลงไป
อืมเอาใส่ไปด้วย
เวลาเรากินมันก็จะทำให้เราเลอออกมาก็จะปล่อยแก๊สออกมาจากท้องนะ
อืม
แม่เพียนก็กลัว
อาจจะเป็นวิตกกังวลด้วยที่กินใบผงชูรส
อืม อืม
ครับก็สรุปนะครับ FC
แต่ว่าเป็นคำๆไม่คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเรื่องจริงคงจะเป็นภาวะเครียดกับนอนน้อยนั่นแหละ
อืม
จริงๆอ่ะเวลาที่เรากินอ่ะไอ้พวกผงชูรสมันก็มีสารมันประกอบนะ
อืม
อืม
แล้วก็นอนน้อยวิตกอะไรมันก็เกี่ยว
อืม
เนื่องกันแหละนะครับ
อย่างละนิดละหน่อยเข้ามา
คุณหมอที่โรงพยาบาลบ้านม่วงบอกว่า พยาบาลเนาะไม่รู้ว่าเพิ่นใส่ชุดหมอไม่ใส่ชุดหมอเราไม่รู้เนาะ
อืม
เป็นใส่ชุดนั่นแหละที่มาฉีดยาให้เราน่ะมันบอกว่าว่างๆก็หาเวลามาคุยกันเรื่องสุขภาพจิตนะมันบอก
อืม
แสดงว่าพี่หนูนาคิดมากคิดอะไร
เขาก็จะกังวลกลัวว่าหนูนาจะเป็นคนคิดมากแล้วไม่นอนนั่นแหละ
มาหา มาปรึกษาหารือกัน ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วนะถ้าไม่คิด ติดอะไรก็นอนหลับดี
อืมที่นี่นอนดีสบายเจ้าที่ดีมาก
อืมเพราะว่าเท่าที่แม่สังเกตหนูนาจะเป็นคนนอนหลับง่ายอยู่
ค่ะ
ถ้าไม่ติดว่าโหลดคลิปโหลดอะไรก็จะนอนไปเลย
ค่ะ บางทีแม่บ้านนี้มาหนูก็ยังไม่ตื่นเลยเขามาจอบบ้านเขาเนาะกลางค่ำกลางคืนน่ะ
อืม อืม อืม
ไม่รู้นะแต่ว่าเขามาเล่าให้ฟังถึงรู้ว่าเขามา
อืม
เวลาตื่นเช้ามากลางวันมาอยู่ด้วยกันเขาเล่าว่า
อืมเมื่อคืนนี้
ฝนเวลามีฝนตกก็จะแวะมาดูบ้านนี้
อืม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 
เราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่รู้ว่ามีคนมา
ถ้าเขาไม่ตั้งใจปลุกจริงๆไม่รู้แน่
ค่ะถ้าไม่ออกมาเห็น
ก็แสดงว่าเราเป็นคนนอนหลับสนิทอยู่ไม่ได้กังวลขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ เวลานอนก็นอนเลยนอนหลับเลย
อืม
ก็ถ้าปูปลุกนี่ไม่ได้ยินหรอกถ้าปูปลุก
อืม
ถ้าปูไม่ไปเรียกข้างบน
ก็นอนได้กินได้หลับได้
ก็สรุปนะครับ FC หายห่วงนะครับก็คือดูแลพักผ่อนน้อยนะครับ FC การพักผ่อนน้อยนะ
ถามว่า
อืม
อย่างเดียวเลย
หมอแนะนำให้ไปปรึกษา เรื่องความเครียด
พี่หนูนาเครียดอะไร
อืม
ตอนนี้เหรอตอนนี้เครียดว่าจะมีเงินที่ไหนใช้ช่วงปลายปี
พี่หนูนาก็
ใช้ใครใช้เพื่อน
ใช้ช่วงปลายปีเยอะใช้มากเลยใช้เยอะมากเลย
ใช้ไปปีไปทำอะไร
อ๋อ อืม
กองทุนเงินล้าน
โอ้
ธกส
อืม
พี่หนูนาไม่ได้ถ้าทำ YouTube ไม่ได้
เนาะ
มันต้องก้อนใหญ่ด้วยพี่หนูนาก็ต้องทำ
แอดหนูนาถ้าหนี้ธกสนี่เขาประกันชีวิตไหมด้วยไหม
หนูเคยประกันอยู่ช่วงแรกๆหนูไม่มีเงินจ่ายหนูเลยเลิกค่ะ
บอก
ค่ะ
เขาให้ประกันปีต่อปีบอก
ค่ะปีต่อปีหนู
คือกรณ
ช่วงแรกีๆหมื่นกว่าบาทเลย
น้องอุ้มเสียชีวิตนี่แม่เพียรยังไม่ได้ไปถามเขาเลยว่าน้องอุ้มประกันชีวิตไหมธนาคารออมสินบอกให้แม่เพียรไปถามธกสดู
อืม
เผื่อเขาประกันไว้เพราะว่ามันเราไปปิดหนี้ลูกเนาะมันก็อาจจะประกันชีวิตยังเหลือคุ้มครองอยู่
ว่ามีประกันไหม ค่ะ
อันนี้ธนาคารแนะนำแต่แม่เพียรยังไม่ได้ไปอยู่
ลองไปดูคุณแม่
ตรงนี้แหละน้องแวงถ้าไปถามแม่ต้องไปถามอยู่น้องแวง
พี่ต้องไม่คิดมากนะพวกนั้นมันถ้าเราทำ YouTube มันไม่ได้หรอก
อืม
อืม
เราก็ต้องไปปิดนะพี่นะ
เราจะไม่มีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่าย
จบ ต้องไปปิด หาทองเลย
ธกสนี่ธกสเนาะธนาคารเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเหลือประมาณ200,000กว่านี้แหละ
ก็ค่อยทำไปไอ้ธกสเนี่ยมันต้องใช้อยู่แล้ว
เหลือ อ่า อืม มัน
ชาวบ้านเขาก็เป็นหนี้กันทุกคนนั่นแหละอืมอืม
จะมีจ่าย 30มิถุนากับ 30ธันวา
แสดงว่าพี่ต้องเร่งกระตุ้นพวก YouTube นี่แหละ
หาเงิน
อืม
ทำคลิปลง
ทำ YouTube อย่างบ้าบินเหรอ
ทำไปเรื่อยๆต้องส่งคลิปไลฟ์สดอย่างเงี้ยถ้าท
เพราะว่า เพราะว่าพี่บอกว่าถ้าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปเช็คดูแล้วได้เงินใช่ไหมต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานใช่ไหม
ำพี่ก็ต้องทำ
อืม
ถ้ารู้ว่ามันเข้าจริงนะกลับมาจะมาทำ
ลง
YouTube แบบบ้าบินถ้าพูดแล้วฮะ จริงพูดอะไรนะ
จริงๆอ่ะพี่นุนาการ
บอกว่าจะมาทำ YouTube แบบบ้าบิน
จะใช้นี่มันก็ต้องทำแบบจริงจัง
อืม
ทำแบบนี้มันไม่ได้
อืม
จริงๆแต่พี่ก็ต้องหาจุดยืนอ่ะของตัวเองด้วย แต่พี่จะไปทำงานพี่ก็ต้องไป พี่จะทำ YouTube พี่ก็ต้องทำแบบจริงจังเลย เอาจริงจัง
อืม
ถึงจะได้มีตังค์
เอาจริงจังแบบบ้าบินนะบ้าบินต้องบ้าบินด้วยนะ
ไม่ต้องบ้าบินไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องบ้าหรอกเอาบ้าบินเอาแค่แบบจริงจังจริงจังกับชีวิตหน่อยจริงจังกับงานนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม
กระชับกระชับเข้ามาเหรอติ <laughs> ห้ามเอื้อละเหยบ่
เพราะว่ามันต้องเร่งไงเพราะว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะแล้วพี่ต้องคิดด้วยนะธกส อะไรต่างๆแน่นอน YouTube มันไม่แน่นอนแต่อย่างอื่นพี่ต้องขายสินค้าอย่างนี้ ยังไงพี่ขายสินค้าได้
ใส่สินค้าบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์
ใช่แล้วก็เพิ่ม
อย่าลืมสั่งซื้อในนามทัพพูชาแนลหนูนาพาไปดูแม่นกเพียวน่ารักหรือ แม่เพียร วานร
หรือพี่จะเอาสินค้ามาขายอย่างเงี้ยมันก็โอเค
ให้ตัวช่องตัวเอง อืม
หาจุดยืนนะพี่นุนา แต่ไม่ทำให้ตัวเองเครียดนะมันก็จะยิ่งเพิ่มตัวเองเพิ่มความเครียดเยอะ
อืม
หนูนาเครียดเพราะถ้าจะขายอาหารหนูนาก็ทำอาหารไม่เป็น
ใช่ค่ะแม่หนูนาเครียด
ถ้าหนูนาทำเป็นไม่พึ่งเพื่อน เช่นทำก๋วยเตี๋ยวขายทำลาบ ทำก้อยเป็นนี่ ก็จะคล่อง
ไม่ต้องพึ่งเพื่อนถ้าทำอาหารเป็นก็ไม่ต้องพึ่งเพื่อน
อืม
เราไม่ต้องจริงจังกับงานอ่ะ
อืม
งานมันจะพออย่าแผ่ว เพราะว่าเริ่มต้นใหม่มันนับหนึ่งใหม่อ่ะมันเหนื่อยมันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว
อืม ชวนเพื่อนไปขายของที่ตลาดกุดเรือคำ ทำของหวานไปขาย
เพราะผมว่าไม่รอดเนี่ย
ฮะ
ขายอันนี้ก็ยังไม่ได้อันนั้นเลย
ไม่รอดใช่ไหมเอาไปขายที่ตลาดไม่รอดไม่รอดใช่ไหม
เนี่ยทำแป๊บเดียวก็เลิกแล้วเนี่ย มันจะได้อะไรพี่นะ เลิกขายแล้วเนี่ยไม่มาขายเนี่ย
ทำแป๊บเดียวไม่ทำ
มันก็ต้องจริงจังดิพี่นุนะ
เพราะว่าคนก็แวะมากินคนถ้ามีขายตลอดเนาะคนจะแวะมาตลอดเนาะแวะมาตลอด
ถ้าจะขายก็ต้องขายให้ตลอด
ไอ้ใส่ข้าวก่อนใส่ข้าวให้แม่ก่อน
รถใคร
อืม
ปิ้นไปนานแล้วมา
มาครับ FC
จ้ะจดจดจ้องจ้อง
ใส่ข้าว ไปช่วงจุดจุด
รถใครมา
รู้สึกว่ารอบที่สองแล้วนะคันนี้แม่เห็นจอดครั้งหนึ่งแล้ว
เออ
เอา
ตรงนี้แหละ
FC รถใครมานะครับ
แล้วเขาก็ขับไปแบบนี้ เนาะหนูนะเนาะเห็นรอบหนึ่งแล้วเนาะ
รอบหนึ่งคันใหม่กว่านี้
แม่นบอกคนละคันบอก
แต่คนละคัน
คนละคนคนละคน
คันนั้นใหม่กว่านี้ค่ะ
รถ FC หรือเปล่า
แม่ว่าเขาน่าจะจอดถ่ายองค์ปู่ปาริจิต เพราะว่าตอนนี้มัน เวลาเท่านี้นะองค์ปู่ปาริจิตจะสวยงามนะ
นี่ ใช่เหรอ
ใช่เออ
เห็นบอเพิ่นเหลื่อมเลยนะ
เลื่อมเลยเลื่อมแบบแม่
อันเกตเพิ่นละเหลื่อมเลยมันเตาะกับแสง
ผม เห็นคันนี้ผมนึกถึงที่ตอนอยู่กกอกเลย
บอ จอบแบบนี้นะบอ
ใช่
นึกถึงใครนะ
ห่วย นึกถึงตอนอยู่กกอก
นึกถึงรถป่าต้นบ่
<laughs>
บ่าวต้น แต่มันก็ไม่ใช่เนาะ
FC ลุงหรือเปล่า
ไม่รู้
ทำไมไม่ขับเข้าไปสะ
FC ลุงป้าหรือเปล่า
ถ้าเป็น FC ลุงป้าจะขับเข้าไปไม่ใช่หรอ
<laughs> แม่เพียรว่าจะมาถ่ายชัดๆเพิ่นไปก่อนละ ไม่ทันนะคะ ไม่ทัน
โอเคครับ ก็
โอเคนะคะสวัสดีจ้ามีรถแปลกๆนะ
สุขภาพของพี่หนูนาก็ ดีขึ้นนะครับนะก็พักผ่อนนะครับ
จอด
ขอให้ พักผ่อนเยอะๆนะครับ หายไวๆนะครับอย่าเครียด แล้วก็ทำงานแบบจริงจังนะครับโอเค
เอา ข้าวแม่เอามาทำไมไม่มีสีดำทำไมมาตรงนี้แล้วเป็นกลายเป็นสีดำแล้ว
แล้วหนูซื้อสีดำมาด้วย
เนี่ยผสมให้กัน
ค่ะ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืม
เดี๋ยวจะไปให้น้องน้ำหนึ่งกินว่าข้าวมาจากโคกน้องนากลายเป็นสีดำ
ผลิตภัณฑ์โนโมซับด้วยนะฮะ
ข้าวแปรพันธุ์มาสวนยาง
สั่ง ไม่ว่าจะเป็นบีดีสกิน
มีข้าวขาวนิดหน่อยแล้วก็ผสมอันนั้นนี่ก็ได้กินนานเข้า
แล้วก็
ค่ะ
เก็บหมดแล้วเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวแม่เอามาให้นะ
สบู่ แล้วก็ทีมงานนะครับทุกท่าน
คุเอาไปขึ้นรถแล้ว
เก็บ <laughs> อันนี้ใส่หยังเมื่อแม่ใส่กล้องบ่
ในนามช่องแอป Channel
ใช่กระติบขอได้มืออื่นแม่ หรือจังได
กล้องหนูว่างอยู่
แล้วเราจะใส่อะไรล่ะ
นี่แหละเดี๋ยวก็กินกัน เอ้าลืมเอาเพนอยู่นี่ใส่
เอาไว้ให้หมาอันนั้น
เอาไว้อุ่นต่อ
เอาไว้
บ่เขาแม่เอาไว้นี่เตะ
ใส่
เอาของมือน้ำบ่
บอหมอเขาแม่เอาไว้นี่
เอาแตัวเอาแตัวนี่เมื่อเตะ
เอาแต่ข้าวเหนียวเนี่ยนะข้าวเจ้าเอาไว้หัน หมอหุงข้าวเอาไว้หัน เห็นแล้วเห็นแล้วมีวิ บัดนี้ก็ตักในหม้อโล่น่ะหุงบัดอุ่นไว้
จ้าหนูนั่นน่ะหนูหาแนวถัดเจอแล้ว ถลัดถัด
บ่ละแม่เอาหม้อหุงข้าวให้แล้วก็ควัดลงหันแล้วก็เอาน้ำห้อยๆสักหน่อยแล้วก็เสียบปลั๊ก ลางคนน่ะอุ่นแบบว่าบ่เอาน้ำห้อยซะอีกมันสิติดหม้อนะ มีวิธีมัน
มันบ่แม่นเขากำแท้นะมันเอาเขาเอียงให้นั่น
ไลเบอรี่
เขาไลบรารีให้ถ้าแม่นเขากำมันสิดำกว่านี้ ดำคักคือหยังที่เขากำ
เอาแล้ว
ดำก็เขาอันนี้อีกสามคนเนาะพวกหนู
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
บ่ได้กินข้าวแลงเลยเด้มีแต่ตะพูสิกินได้อบัดนี้ข้าวแลง
ไม่ได้หยาดเลยวะ
ฮะ
แจกแล้ว
มื้อนี้ท่านได้อยากบ่
บ่แม่นรถ
ที่จริงช่วงนี้อยากให้หนูนากินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้าไปก่อนยังมันสิท้องบ่อืดติ
ยันมันตีท้องท้องอืดขึ้นเพราะว่า ถ้าเราเครียดมันจะทำให้กรดไหลย้อนในกระเพาะแล้วทำให้วิงเวียนศีรษะได้นะ
อืม
โอเคบ๊ายบายกลับก่อนนะ